ใครว่างอยากมาอาบน้ำมนต์ก็เรียนเชิญนะมาได้มาได้ทุกวันและเวลาเอ้ยเวลาไม่ต้องมากลางคืน กลางคืนเขาไม่อาบถ้าไม่มีกิจกรรมพิเศษจะไม่ได้อาบ สาธุสาธุ อาบน้ำครับอาบน้ำ นะครับอ่าตรงไปตรงไป วันนี้ยังไม่มีใครร้องนะยังไม่มีใครโดนของนะที่อาบเนี่ยก็เหมือนเช็คอ่ะเหมือนวัดประหลอดนี่แหละนะเหมือนเช็คตัวเหมือนเช็คตัวเช็คใจนะบางคนถ้ามาอาบแล้วก็เดินเข้าเดินของก็ จะร้องร้องจีกายนะ จะไม่ร้องจีกายไม่ร้องอะไรก็ปกติเหมือนเดิมนะสาธุสาธุนะบุญรักษา ทักทายครับทักทาย เห็นไหมนี่บรรยากาศนะบรรยากาศบรรยากาศที่อยู่ทางวัดนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่วัดหูช้าง นะเขาจบเข้าใจได้นะ นะเข้าใจรัวๆได้นะผู้ชมนะเพื่อเปิดค่ามองเห็น นะครับ อากาศดีวันนี้อากาศดี ยามเช้าวันนี้อากาศดีนะฝนตกปะปลายพอสมควรนะขอบคุณนะเขาจบเข้าใจนะขอบคุณนะไม่ได้อ่านชื่อยังไม่ได้อ่านนะพอดีสายตาไม่ว่างเลยเพราะ ผมใช้อีก ใช้ถ่ายอยู่นะ นะครับ เห็นไหมนี่บรรยากาศนะ นี่บรรยากาศนะยังไม่ยังไม่ ยังไม่หยุดนะคนที่มายังไม่หยุด นะครับ บางคนก็มาตั้งแต่ตีห้าบางคนมาตั้งแต่ตีสี่ นะมารอนะมารอตีห้าตีสี่มารอบางทีมาไกลอ่ะนะ นะครับมามาไกลท่านก็รับทำถึงสี่โมงเย็นนะ ถ้าใครมาถึงสี่โมงเย็นท่านอยู่ท่านจะทำให้ นะครับท่านทำให้ เขาจะได้ยินเหรอ สามารถเรียกได้ได้ยินเหรอ กำลังเพลินกำลังเพลิน นะ นะครับ